สุดทึ่งน้ำตกไนแองการ่าแข็งตัวหลังเผชิญพายุฤดูหนาวพัดกระหน่ำสหรัฐ สวัสดีครับ FanFirst Channel คลิปบอกข่าวเล่าเรื่องคลิปนี้แอดจะพาทุกคนไปเที่ยวไกลกันหน่อยนะครับ ไปเที่ยวน้ำตกไนแองการ่ากัน ซึ่งเป็นน้ำตกที่ยิ่งใหญ่ที่สุดบนโลก วันนี้มีความน่าทึ่งในน้ำตกไนแองการ่าเมื่อความหนาวจัดทำให้บางส่วนของน้ำตกกลายเป็นน้ำแข็ง จะเป็นอย่างไรนั้นไปดูได้ในคลิป ก่อนไปฟังข่าวฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวดีๆในครั้งหน้า เรามาฟังรายละเอียดจากข่าวกันครับ น้ำตกไนแองการ่ากลายสภาพเป็นดินแดนมหัศจรรย์แห่งฤดูหนาวที่งดงามท่ามกลางพายุฤดูหนาวอันโหดร้ายที่พัดปกคลุมพื้นที่กว้างใหญ่ของสหรัฐอเมริกา ทั้งนี้อุณหภูมิได้ลดลงต่ำถึง ลบสิบเก้า องศาเซลเซียส ทำให้เหล่านักท่องเที่ยวได้เห็นเหล่าก้อนน้ำแข็งขนาดใหญ่ที่เกาะอยู่ที่ด้านบนของน้ำตก รวมทั้งเห็นก้อนน้ำแข็งใหญ่ที่ลอยอยู่เหนือน้ำพร้อมกับหมอกที่ก่อตัวเป็นสีรุ้งสวยงามน้ำตกไนแองการ่าตั้งอยู่ที่เมืองบัฟฟาโลในรัฐนิวยอร์ก สหรัฐอเมริกา น้ำตกแห่งนี้ได้รับการขนานนามว่าเป็นน้ำตกที่สวยและยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก น้ำตกแห่งนี้เกิดขึ้นเมื่อประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ปีที่แล้ว ซึ่งก่อตัวขึ้นในยุคน้ำแข็งครั้งสุดท้าย และเป็นน้ำตกที่อยู่ระหว่างพรมแดนของสองประเทศ ระหว่างประเทศสหรัฐอเมริกาและประเทศแคนาดานั่นเอง ซึ่งใกล้กับน้ำตกจะมีสะพานลอยทอดข้ามเชื่อมระหว่างสองพรมแดนของทั้งสองประเทศอยู่ด้วย ถึงแม้ว่าในภาพถ่ายบางภาพจะแสดงให้เห็นว่าน้ำตกเหล่านั้นได้กลายเป็นน้ำแข็งทั้งหมด แต่ในความเป็นจริงแล้ว น้ำปริมาณมหาศาลเหล่านั้นไม่เคยหยุดไหลเลยแม้แต่น้อย จากข้อมูลของ Niagara Falls ยู เอส เอ น้ำแข็งจะก่อตัวในแม่น้ำทุกฤดูหนาว ทั้งนี้ขอบเขตของการเกิดน้ำตกแข็งตัวนั้นขึ้นอยู่กับสภาพอากาศที่หนาวเย็นจัดเป็นเวลานานที่แตกต่างกันไปในแต่ละปี เช่น เหตุการณ์กระแสลมวนในเขตขั้วโลกในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ซึ่งส่งผลให้เกิดภาพน้ำตกเยือกแข็ง น้ำตกไนแองการ่าได้รับผลกระทบจากหิมะและสภาพอากาศหนาวจัด ซึ่งสร้างความหายนะให้กับสหรัฐอเมริกาในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมา คาดว่าในช่วงนี้จะมีหิมะตกอีกประมาณ สอง นิ้ว นอกจากอุณหภูมิที่ต่ำจัดจะทำให้น้ำแข็งก่อตัวทั่วน้ำตกแล้วนั้น ต้นไม้และพุ่มไม้โดยรอบถูกปกคลุมไปด้วยหิมะและน้ำแข็งด้วย อย่างไรก็ตามด้วยพายุฤดูหนาวที่พัดกระหน่ำในสหรัฐอเมริกานั้น จัดว่าเป็นครั้งที่รุนแรงที่สุดนับตั้งแต่เมื่อ สิบแปด ปีก่อน ซึ่งทำให้พื้นที่กว่า เจ็ดสิบสามจุดสองเปอร์เซ็นต์ ของสหรัฐถูกปกคลุมไปด้วยหิมะจาก สี่สิบแปด รัฐที่อยู่ติดกัน และฆ่าชีวิตประชาชนไปแล้วอย่างน้อย ยี่สิบสาม รายในหลายรัฐ และยังทำให้ประชาชนอีกนับล้านเผชิญกับความยากลำบาก จึงทำให้สหรัฐอเมริกาต้องเผชิญกับโศกนาฏกรรมมากมาย ตั้งแต่อุบัติเหตุรถชน ไฟไหม้ และพิษจากก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์ รวมไปถึงโรงไฟฟ้าที่ใช้ก๊าซธรรมชาติล้มเหลว และแหล่งจ่ายไฟทุกประเภทล้มเหลว ในสภาพอากาศหนาวจัด จนตัดขาดการเข้าถึงในหลายพื้นที่ ท่ามกลางสภาพอากาศอันหนาวเหน็บ อันเป็นผลมาจากกระแสลมวนในเขตขั้วโลก หรือ Polar Vortex ซึ่งเป็นปรากฏการณ์ที่มวลความกดอากาศต่ำและมวลอากาศเย็นขนาดใหญ่ บริเวณขั้วโลกเหนือและขั้วโลกใต้ โดยมีทิศทางการหมุนของกำลังลม ซึ่งไหลรวมกันในทิศทางทวนเข็มนาฬิกานั่นเอง ขอขอบคุณคลิปภาพข่าวจาก ที เอ็น เอ็น ออนไลน์นะครับ และขอขอบคุณเนื้อหาข่าวนี้จากข่าวสดออนไลน์ และนี่ก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดความหนาวเหน็บเกิดขึ้นในน้ำตกไนแองการ่า จนทำให้น้ำตกกลายเป็นน้ำตกเยือกแข็ง เรียกได้ว่าเป็นภาพแห่งความสวยงามและน่าทึ่งเมื่อมวลน้ำขนาดใหญ่กลายเป็นน้ำแข็ง เพราะเกิดความหนาวจัดในปีนี้นั่นเอง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวดีๆในครั้งหน้าสำหรับคลิปบอกข่าวเล่าเรื่องคลิปนี้ FanFirst ต้องลาไปแล้วนะครับ เจอกันคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ